สวัสดีครับนักเรียนชั้น ป ห้า ทุกคนวันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสนาต่างๆในประเทศไทย ซึ่งศาสนาในประเทศไทยมีศาสนาหลักๆก็คือพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู และซิกข์ เนื้อหาบทเรียนของแต่ละศาสนาจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยครับ อ่าเรามาดูประวัติของศาสนาแรกกันเลยนะครับนักเรียน อ่าศาสนาคริสต์ ศาสนาคริสต์เป็นศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลก ถือกำเนิดขึ้นที่ดินแดนปาเลสไตน์ประเทศอิสราเอล ศาสดาของศาสนาคริสต์ ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือพระเยซู ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศห้าร้อยสี่สิบสาม ที่เมืองเบธเลเฮม กรุงเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอล เป็นบุตรของนายโยเซฟและนางมารี ในวันในวัยเด็ก ท่านเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดและมีความสนใจในเรื่องศาสนา เมื่ออายุ สามสิบ ปี ท่านได้รับศีลล้างบาปตามลัทธิของนักบุญโยฮัน หลังจากนั้นท่านได้ประกาศศาสนาใหม่คือศาสนาคริสต์ คริสตศาสนิกชนเชื่อว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้า ที่เสด็จมายังโลกมนุษย์เพื่อช่วยมนุษย์ให้พ้นจากบาป พระเจ้าของศาสนาคริสต์คือพระยะโฮวา พระเยซู เผยแผ่หลักคำสอนเป็นเวลาสามปี มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาและนับถือเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ศาสนาเดิมเริ่มเสื่อมลง กลุ่มผู้นำของศาสนาเดิมจึงคิดกำจัดพระเยซู โดยกล่าวหาพระเยซูคิดก่อการกบฏ ในที่สุดพระเยซูจึงถูกประหารชีวิตด้วยการจับตรึงบนไม้กางเขน ขณะมีพระชนมายุได้ สามสิบสาม ปี จบไปแล้วนะครับ ศาสนาแรก ต่อไป ประวัติของศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามถือกำเนิดขึ้นที่นครมักกะ บางแห่งใช้นครเมกกะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย เมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีมาแล้ว เป็นศาสนาที่คนไทยส่วนหนึ่งนับถือ โดยเฉพาะในภาคใต้ของประเทศไทย อย่างเช่นจังหวัดสงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส คำว่าอิสลามเป็นภาษาอาหรับแปลว่าสันติ ส่วนผู้นับถือศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม แปลว่าผู้สวามิภักดิ์ ศาสดาของศาสนาอิสลาม ศาสดาของศาสนาอิสลามคือ นบีมุฮัมมัด ท่านเกิดที่นครมักกะประเทศซาอุดีอาระเบีย นบีมุฮัมมัดเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ทางศาสนา ท่านมักจะไปบำเพ็ญสมาธิบนภูเขาเป็นประจำ ในคืนหนึ่งของเดือนเราะมฎอน กาเบรียล ทูตของพระเจ้า ได้นำโองการของอัลลอฮ์มาประทานแก่นบีมุฮัมมัด ท่านจึงได้นำคำสอนเหล่านี้มาเผยแผ่จนเกิดเป็นศาสนาอิสลามขึ้น โดยเริ่มแรกท่านได้ประกาศศาสนาอย่างลับๆแก่ญาติ และคนใกล้ชิดเป็นเวลาสามปี แล้วจึงเริ่มประกาศศาสนาอย่างเปิดเผย นบีมุฮัมมัด เผยแผ่ศาสนาเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปี ท่านถึงแก่กรรมเมื่ออายุได้ หกสิบสาม ปี ประวัติพระศาสนาอิสลาม ก็จบไปแล้วต่อไป ประวัติศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุด เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดา ถือกำเนิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเกิดจากความเชื่อดั้งเดิมของท้องถิ่นในเรื่องของการบูชาเทพเจ้า ซึ่งในสมัยนั้นชาวอินเดียต่างนับถือเทพเจ้าประจำธรรมชาติต่างๆ โดยเชื่อว่าเทพเจ้าเหล่านี้สามารถดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆทางธรรมชาติได้ จึงมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆ เพื่อบูชาและสรรเสริญเทพเจ้า จนพัฒนามาสู่การนับถือเทพศักดิ์สิทธิ์สามองค์ หรือเทพตรีมูรติดังนี้ หนึ่ง พระพรหม เป็นผู้สร้างโลกและสรรพสิ่งต่างๆ ในรูปก็คืออ่าองค์ที่หนึ่งนะครับ นักเรียนทางซ้ายมืออ่าลักษณะของท่านก็จะมีสีหน้า มีสีมืออ่าในมือของท่านก็จะมีอาวุธประจำกายนะครับนักเรียน ต่อไป สอง พระวิษณุหรือพระนารายณ์ เป็นผู้ดูแลรักษาโรคก็คือเทพองค์ที่สองนักเรียนนะครับอ่าก็จะมีสี่มือเหมือนกันนะครับ มีอาวุธอยู่ในมือเหมือนกันนะครับอ่าบนศีรษะก็จะมีพญานาคอยู่ด้วยนะครับ ต่อไป สาม พระศิวะอ่าเป็นผู้ทำลายโลกอ่ารูปภาพก็คือองค์ที่สามนักเรียน ลักษณะของพระศิวะเป็นอย่างไรอ่าในอ่าบนคอของท่านก็จะมีงูนะครับอ่าในมือท่านมีอาวุธสามง่ามอ่าท่านก็มีสี่มือเหมือนกันนะครับนักเรียนในมือท่านก็จะมีอาวุธต่างๆ หน้าผากจะมีดวงตาที่สามอ่าบนศีรษะก็จะมีพระจันทร์เสี้ยวอยู่บนศีรษะนะครับนักเรียน ศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่คู่สังคมไทยมาโดยตลอดจะเห็นได้ว่าในการประกอบพระราชพิธีต่างๆ ได้นำพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาใช้อ่าอย่างเช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษกอ่าซึ่งนำมาใช้กับในหลวงรัชกาลที่สิบของเราในการแต่งตั้งเป็นพระมหากษัตริย์นั่นเอง พระราชพิธีมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญพิธีนี้ก็นำพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามาใช้ ซึ่งพระมหากษัตริย์น่ะจะทำเพราะเป็นฤดูเรื่องของการทำนา ก็จะมีการทำพิธีนี้ให้กับประชาชนได้ดูนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มฤดูการทำนาของของประชาชนนะครับ ต่อไปอีกพระราชพิธีหนึ่งคือพระราชพิธีจองประเรียงเป็นต้นนะครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูแบ่งชนชั้นชาวอินเดียออกเป็นสี่วรรณะได้แก่ หนึ่ง วรรณะพราหมณ์ เปรียบเสมือนส่วนใดของร่างกายก็คือหัว ที่เป็นบ่อกเกิดแห่งความคิดและสติปัญญา ใครบ้างล่ะที่อยู่ในวรรณะพราหมณ์ เช่นครู อาจารย์ นักปราชญ์เป็นต้น ซึ่งมีหน้าที่สั่งสอนศาสนา สอง วรรณะกษัตริย์ เปรียบเสมือนส่วนใดของร่างกายก็คืออก ที่เป็นบ่อกเกิดแห่งกำลัง ใครบ้างล่ะที่อยู่วรรณะกษัตริย์เช่นกษัตริย์นักรบ ซึ่งเป็นผู้ปกครองและป้องกันบ้านเมือง สาม วรรณแพทย์ เปรียบเสมือนส่วนใดของร่างกายก็คือขา ที่คอยพยุงร่างกายให้ทรงอยู่ได้ ใครบ้างที่อยู่วรรณแพทย์ เช่นพ่อค้าเกษตรกรเป็นต้น สี่ วรรณศูทร เปรียบเสมือนส่วนใดของร่างกายก็คือเท้า ที่ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปมาได้ ใครบ้างล่ะที่อยู่ในวรรณศูทร เช่นคนที่ทำงานโดยทั่วไป หรือกรรมกรผู้ใช้แรงงานเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีพวกวรรณะ ยังมีพวกนอกวรรณะ ซึ่งเกิดจากการแต่งงานข้ามวรรณะ เราจะเรียกว่าจันทาน ซึ่งไม่ได้รับการยอมรับทางสังคมนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน เมื่อได้ฟังความรู้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดูแล้ว หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจกันนะครับ ถ้าฟังแล้วยังไม่เข้าใจให้ดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้ครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปการสอนในครั้งหน้า สวัสดีครับ